สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเสื้อเชิ้ตนะคะเสื้อเชิ้ตกระดุมหน้าแบบนี้นะคะลายที่แม่ค้าใส่คือลายปักนกคุณลูกค้าจ๋าลายปักนกบนกิ่งไม้ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะปักนกอยู่ตรงนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะปักนกปักนกปักนกแบบนี้ตัวเสื้อที่ปักนะคะจะเป็น3มิตินะคะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะเวลาเราใส่อะมันจะเงาเงาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเวลาลูกค้าใส่ไปแล้วอะค่ะเวลาคุณลูกค้ายืนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือเขาจะกระทบแสงเรียกว่าปัก3มิตินะจ๊ะปัก3มิติก็คือจะปักยากนะคะปักยากแล้วปักช้ามากคุณลูกค้างานตัวนี้นะคะปักช้ามากๆเลยบอกเลย นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นปักล้วนๆหมดเลยนะคะเป็นปักหมดเลยตรงกิ่งไม้ก็จะเป็นปักนะคะตรงนี้ก็จะเป็นปักหมดเลยแล้วก็นกตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นปักสีค่ะคุณลูกค้าอย่างนี้ปักสีเขียวสีส้มสลับกันแบบนี้อันนี้เรียกปัก3มิติปักยากคุณลูกค้าเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนได้ไงเวลาเราปักต้องเปลี่ยนได้นะคะซึ่งถ้าเปลี่ยนไม่ถูกจังหวะนะคะเปลี่ยนผิดจังหวะก็ปักมันก็จะไม่สวยพอมันดุ้งเสร็จมันดุ้งเขาเรียกมันดุ้งนะคะได้เศษได้มันดุ้งอย่างเงี้ยค่ะมันก็ จะไม่สวยมันจะดูไม่แพงมันดูแบบของแบบไม่แพงอ่ะดูไม่แพงนะดูไม่หรูดูไม่หรูคุณลูกค้าจ๋าอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะปักนกนะคะตัวเนี้ยเนี่ยอย่างนี้นะอันนี้เรียกว่าปักนกตัวเสื้อนะคะเป็นลินินแท้ 100% คุณลูกค้าจ๋าลินินแท้ 100% คืออย่างนี้คุณภาพเวลาเราใส่มันจะเด้งๆดิ้มๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่เคยใช้ลินินอยู่แล้วทราบดีนะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่เคยใช้ลินินอาจจะแบบเฮ้ยน้องดาวมันจะเด้งๆนิ่มๆแบบนี้เหรอคือเป็นแบบนี้คุณภาพของเขานะคะคุณลูกค้าแล้วก็คอเชิ้ตเนี่ยค่ะ คอเชิ้ตของเรานะคะก็จะมีเดินเส้นตรงรอบคอตรงนี้ด้วยนะคะเดินเส้นตรงรอบคอตรงนี้ด้วยแล้วปกเชิ้ตอะค่ะเวลาเราใส่ถ้าปกไม่สวยมันไม่ตั้งคุณลูกค้าปกไม่สวยมันไม่ตั้งแล้วปกไม่สวยก็คือแบบเวลาเราใส่มันก็จะไม่เท่ เวลาเราใส่เสื้อคอเชิ้ตเราต้องการความเท่ความเรียบร้อยเชิญได้เลยนะคะตีตัวที่แม่ค้าใส่เรียกว่าปักนกแขนนะคะจะเป็น3ส่วนแบบนี้คุณลูกค้าเสื้อลินินเนี่ยมันจะยับแต่มันใส่สบายคุณลูกค้าจากคุณภาพของลินินคือใส่สบายมากลูกค้าท่านใดที่ชอบลินินเชิญได้เลยนะคะตัวนี้เรียกปักนก ตอนนี้นะคะมีไซส์38 ไปจนถึงไซส์48 เลยนะคะไซส์38 ไปจนถึงไซส์48 เลยค่ะไซส์38 40 42 44 46 ราคาตัวละ990 บาทนะคะฟรีค่าส่งค่ะเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่ม50 บาทแต่ถ้าไซส์48 ขออนุญาตอยู่ที่ 1,100 บาทนะคะแล้วก็ค่าส่งบวกเพิ่มอีก50 บาทเหมือนเดิมนะคะคุณลูกค้าจ๋าไซส์38 ไปจนถึงไซส์46 ราคาตัวละ990 บาทฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่ม50 บาทก็จะเป็นยอดเก็บ 1,000 กับ40 บาทนะคะแต่ถ้าไซส์48 ขออนุญาตอยู่ที่ตัวละ 1,100 บาทนะคะเก็บเงินค่าเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่ม50 บาทก็จะเป็น 1,000 กับ 1,150 บาทนะคะนี่สวยเลยแบบนี้ลินินแท้ 100% คุณลูกค้าจ๋าด้านหน้าเป็นแบบนี้อันนี้คือด้านหน้าอันนี้คือด้านหลัง นะคะตัวนี้ทำสองปักคุณลูกค้าจ๋าทำสองปักทำปักนกแล้วก็ปักชาวนานะคะคุณลูกค้าตอนนี้เวลานี้ แม่ค้าพร้อมส่งแต่ถ้าหากลูกค้าโทรมาหาแม่ค้าตอนที่แม่ค้าไม่มีไซส์ก็ขออนุญาตอาจต้องรอสินค้า 20 ถึง 25 วันนะคะ 20 ถึง 25 วันแต่ถ้าตอนนี้ถ้าลูกค้าเห็นคลิปแม่ค้านะอยากได้เลยกรุณาติดต่อแม่ค้ามานะคะแล้วก็ได้สินค้าเลยถ้ามีสินค้าคือพร้อมส่งแต่ถ้าไม่มีสินค้าอาจจะรออีกประมาณ10 วันอาจจะรออีก20 ถึง 25 วันนะคะคุณลูกค้าแบบนี้นะคะสั่งจองไว้ก่อนจ้ะและมีข่าวดีมีกางเกงมาแล้วจ้ะ กางเกงขาสั้นคุณลูกค้านี่กางเกงขาสั้นแบบนี้คุณลูกค้าเอวสูงนะเอวสูง เอวสูงนะคะนี่เอวสูงแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็กระเป๋าข้างแบบนี้คุณลูกค้ากระเป๋าลึกนะกระเป๋าข้างแบบนี้เลยนะคะเอวสูงแบบนี้กระเป๋าลึกแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะคุณลูกค้า ด้านหน้าเป็นแบบนี้ กระเป๋าลึกนะคะแล้วเป้าอะค่ะเวลา เราใส่อะค่ะเป้าไม่สวยไงบางทีเราใส่เป้าไม่สวยมันก็ใส่ไม่สวยนะแต่ถ้าอันนี้คือเป้าอย่างเงี้ยคุณลูกค้าเนี่ยเป้าสวยนะคะเป้าดีด้วยเป้าสวยใส่กับขาสั้นใส่กับขาสั้นก็คือแบบนี้เลยนะคะขาสั้นก็ไม่ได้สั้นมากคุณลูกค้าเราผู้ใหญ่แล้วใส่ขาสั้นให้คลุมหัวเข่านิดนึงประมาณนี้คุณลูกค้าจ๋านี่ มีตั้งแต่ไซส์30ไปจนถึงไซส์38มีตั้งแต่ไซส์30ไปจนถึงไซส์38ราคาตัวละ790นะคะ790นะคะไซส์30ไปจนถึงไซส์38เลยตัวละ790 บาทแบบนี้นะคะขาสั้นขาสั้นนะเวลาสั่งสินค้าก็บอกว่ากางเกงลีนินขาสั้นกางเกงลีนินขาสั้นนะคะเขาจะคุมหัวเข่าแบบนี้นะคะ มีขาสั้นแล้วก็มีขา5ส่วนแล้วก็ขายาวตอนนี้คือมีขาสั้นนะคะมีไซส์30ไปจนถึงไซส์38ราคาตัวละ790นะคะคุณลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้ารับทั้งเสื้อก็เสื้อตัวละ990กางเกง790นะคะราคาบวกเพิ่มเวลาเก็บเงินปลายทางอะค่ะก็บวกเพิ่มตัวละ50 บาทนะคะค่าเก็บเงินปลายทางถ้าลูกค้าสนใจรับทั้งชุดก็แจ้งแม่ค้ามารับทั้งชุดเสื้อปักนกนะคะทั้งชุดเสื้ออย่างเดียวก็แล้วก็10ทั้งชุดก็คือชุดละเท่าไหร่ก็บวกไปนะคะเสื้ออย่างเดียว990กางเกง790นะคะเก็บส่งฟรีนะคะไม่ได้บวกเพิ่มแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางเพิ่มอีกตัวละ50 บาทแบบนี้นะจ๊ะสวยเลย นะสวยมากเลยอันนี้คือปักนกเดี๋ยวแม่ค้าใส่ปักชาวนาให้ดูนะปักชาวนาก็สวย คุณลูกค้าจ๋าลายต่อไปนะคะคือลายปักชาวนานะคะคือลายปักชาวนาก็คือจะมีปักชาวนาอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะตัวปักก็คือ3มิติเหมือนกันคุณลูกค้าปักสีปัก3มิติเหมือนกันแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะคอเชิ้ตตัวคอเชิ้ตนะคะกระดุมหน้าแบบนี้คุณลูกค้าแล้วกระดุมน่ารักมากกระดุมน่ารักมากทำจากมะพร้าวทำจากมะพร้าวแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะทำเหมือนเปลือกมะพร้าวอะค่ะ ออร์แกนิกออร์แกนิกแล้วก็ลดโลกร้อนอย่างนี้นะคะน่ารักเก๋ๆคุณลูกค้าจ๋าแบบนี้นะคะเวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าปักชาวนานะคะก็จะได้เป็นรุ่นนี้นะคะ ไซส์มีตั้งแต่38ไปจนถึงไซส์48เลยนะคะไซส์38ถึง46ราคาตัวละ990 บาทถ้าไซส์48ขออนุญาตอยู่ที่ 1,100 บาทฟรีค่าส่งนะคะเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะกางเกงค่ะกางเกงขาสั้นนะคะรุ่นนี้ไหมคะใส่ให้ดูเป็นกางเกงขาสั้นเนี่ย กางเกงขาสั้นแบบนี้คุณลูกค้านะกางเกงลีนินกางเกงลีนินสีเชโกสีเดียวกันกับเสื้อเลยสีเดียวกันกับเสื้อเลยนะคะจัดเข้าชุดแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเสื้อ990แล้วก็กางเกงก็790 บาทนะคะจัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ ชุดนี้ก็จัดอยู่ที่ชุดละ 1,790 บาทนะคะ 1,780 บาทนะคะฟรีค่าส่งแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่มอีก100 บาทเป็นชุดละ 1,880 บาทคุณลูกค้าใส่สวยมากน่ารักใส่สบายๆคุณลูกค้าดู นะคะ ใส่สบายๆเลยแล้วลินินแท้ 100% คุณลูกค้าจ๋าด้านข้างก็คือแหวกแบบนี้ด้วยเวลาเรานั่งมันสบายคุณลูกค้าเวลาเราใส่เสื้อที่มันแหวกข้างแบบนี้ค่ะคือเวลาเรานั่งมันสบายอย่างเงี้ยค่ะแล้วกางเกงกระเป๋าลึกคุณลูกค้านี่ เป๋าลึกแล้วเป้าสูงนะคะเอวสูงค่ะเป้าสูงเอวสูงค่ะเอวพอดีแบบพอดีเลยเวลาสั่งกางเกงนะคะวัดเอวเรามาเลยเอวเราเท่าไหร่ตามนั้นวัดเอวมาเลยเอวเท่าไหร่คือตามนั้นเลยสะโพกก็คือตัดเข้าส่วนทุกอย่างถ้าเอว30ก็วัดเอว30ก็คือ30เอว32ก็32เอว34ก็34อย่างแม่ค้าใส่ตัวเนี้ยคือเอว34ปกติแม่ค้าใส่กางเกงเอว32เป็นกางเกงยีนยืดนะคะก็คือยืดถึง34แต่ถ้าเป็นกางเกงผ้าแบบเนี้ยเราใส่34ตรงตัวเราเลยก็ใส่สบายแบบนี้แล้วนั่งสบายคุณลูกค้าจ๋านี่กระเป๋าลึกค่ะอย่างนี้นะคะเสื้ออย่างเดียวนะคะเวลาสั่งสินค้าก็บอกว่า เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อเชิ้ตลีนินนะคะเสื้อเชิ้ตลีนินนะปักชาวนาหรือปักนกแล้วแต่เลยนะคะมีตั้งแต่ไซส์38ไปจนถึงไซส์48เลยนะคะส่วนกางเกงค่ะมีตั้งแต่ไซส์30นะคะไปจนถึงไซส์38นะคะเนี่ย กางเกงนะคะมีตั้งแต่ไซส์30ไปจนถึงไซส์38นะคะราคาตัวละ790สำหรับกางเกงขาสั้นนะคะเวลาเราเก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่มอย่างตัวละ50 บาทนะคะค่าเก็บเงินปลายทางเขานะคะคุณลูกค้าเวลาสั่งสินค้ากันนี่นะเสื้อเชิ้ตน่ารักมากเลยคุณลูกค้าแล้วกางเกงสีกางเกงอะค่ะกางเกงลีนินเนี่ยสีเช็คโกนะคือถ้าเราใส่กับเสื้อสีเช็คโกแบบนี้คือเลิศเลยคุณลูกค้าสบายสบายเวลาเราไปไหนมาไหนลูกพาไปกินข้าวลูกพาไปเที่ยวไปงานประชุมงานสัมมนาใส่เราเท่มากนะคะหรือว่าเราไป private นะไปไหนมาไหนสวยๆอยากไปตลาดใส่แบบเนี้ยดูดีมากเลยคุณลูกค้าดูดีดูดีชุดนี้คือสวยเลิศสวยเลิศใส่ไม่เบื่อไม่ล้าสมัยอ่ะสิใช่ไหมน่ารักมากดูแบบ เท่สุดๆขอบคุณมากๆนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ